สวัสดีเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับสู่ UTriedGamer ครับ วันนี้มา Dawn of Fire My Singing Monsters ต่อนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะปาร์ตี้นะ ซึ่งเป็นปาร์ตี้ที่โดดเดี่ยวมากๆเลยนะ มีน้องปุกปุยนะครับ พร้อมเหรียญ672 ขออนุญาตเก็บสักก่อนนะครับ แต่ตรงนี้เขามีอะไรไม่รู้นะ เห็นเขาบอกว่าให้มันเป็นตัวอะไรเปลี่ยนสีสักอย่างนี้นะครับ ให้หาของเหรอ เขามีลูกตาอยู่ด้านล่างนี้ด้วยนะครับ เหมือนเกาะแบบเกาะลอยฟ้า เอ้ย แต่นี่ก็เป็นน้ำนะ ข้างล่างเป็นน้ำนะครับ เนี่ย มีลูกโป่งนะ แต่ดูแบบโล่งๆนะ เพื่อนๆนะครับ ผมกดเปิดให้ดูเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆ ลักษณะเกาะก็เป็นแบบนี้นะครับ มีกี่ชั้นนะ มีตรงกลางนะครับ แล้วก็มีล้อมรอบนะครับ เป็น6ที่นะ คล้ายๆเกาะไหนอะ ดูโล่งๆแบบโล่งมากเลยนะครับ เราสามารถซื้ออะไรได้ ก็ซื้อได้แค่ตัวของตัวโรงแรมนะครับ Party Hotel นะครับ ซึ่งซื้อได้แค่อันเดียวย้ายก่อน แต่นี่ขายได้นะ ขายได้นะครับ ถ้าเป็นเกาะเนี้ย continent นะครับ continent เวลากดที่ตัวน้องมอนสเตอร์นี้ ไม่มีขายนะ แต่ที่ไปที่เกาะปาร์ตี้นั้นขายได้นะครับ งั้นถ้าเราจะขายนี่เราก็ส่งไปที่เกาะปาร์ตี้สิ ใช่ไหมเพื่อนๆ รับของก่อน โอ้เต็มครับเต็ม เดี๋ยวเราวันนี้เราไปรับน้องกันดีกว่านะครับ ดูพื้นที่ก่อน ขยับตรงนี้ก่อนนะครับ น่าจะไปอยู่มุมนี้แหละ ไป น้องหนุบหนับนะครับ แต่อันนี้ตาเข่ด้วย <laughs> เอ้ยตัวนี้เป็นตัวที่ยืนหันหน้าตรงนะเพื่อนๆนะครับ หันหน้าตรงนะเป็นน้องมอนสเตอร์ตัวหนึ่งที่เพราะปกติเขาจะเป็นแบบหันซ้ายหันขวานะครับ อย่างนี้เราถ้าเราหันนะ ไม่มีผลนะเห็นไหมเพื่อนๆตัวอื่นก็จะเป็นแบบหันไปทางซ้ายหรือว่าหันไปทางขวานะครับตัวนี้เป็นตัวคล้ายๆกับน้องตัวนี้นะครับน้องสองหัวนะครับคือหันตรงนะครับ ขออนุญาตป้อนขนมก่อนนะครับ จงโตและจงเติบโตนะครับ เดี๋ยวมาบอกมาอยู่กับพี่ UTG UTriedGamer แล้ว ผอมก็หลงไม่มีอะไรให้ ไม่มีอะไรโอ้โหเซเวล6นะครับป้อนแป๊บเดียว ก็บอกป้อนแป๊บเดียวนะครับของเกลี้ยงแน่นอนเลยนะครับ ทำอันนี้ทำไผ่แล้วอันนี้ อ้าว โอ้โหนี่ขนาด ยังเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงน้องกันดีกว่านะครับ อ๋อนี่คือเสียงใช่ไหม แต่ที่เป็นแบบไม่ใช่เป็นเสียงแบบดูกระจกนะครับเป็นเสียงเหมือนแบบเหยียบหญ้านะครับเพื่อน เสียงเขาไปทับกับตัวของพี่มิตรองุ่นเขียวเลย แต่เสียงเขาจะพอแยกได้นะครับ ก็เป็นตัวสีฟ้านะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็มีขา เป็นลายสีฟ้าชมพูนะครับ คล้ายๆที่ดูดนั่นแหละนะครับ น้องสครับ UTriedGamer Dawn of Fire My Singing Monsters นะครับ ใครไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สำหรับการรอน้องมอนสเตอร์คลิปหน้านะครับ วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับ สวัสดีครับ
Hey, everybody, come on, let's go.
Unga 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 unga.